สิบสี่
สิบสามต่อสิบสี่ครับทีม A เซตที่หนึ่งครับราชนาวีกับกองทัพอากาศครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ของชัชนันแล้วเสิร์ฟเปิดแล้วโอ้แล้วสิบสี่เท่าเลยครับเอาเลยครับ ตามมาจนได้ครับตอนนี้ครับ เสิร์ฟปล่อยลูกหนีแล้วเปิดครับเชียร์ ยกขึ้นมาแล้วต้องแก้ไข โอ้โหลูกนี้
ได้แต้ม
หลุดออกมาไกลเลยครับ
สิบห้า
สิบสี่ต่อสิบห้าครับราชนาวี ต้องการคะแนนนี้เพื่อตามไปสิบห้าเท่าโอ้โห เราดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ ชัชนันท์สุวรรณรัตน์ครับ เสิร์ฟเจาะ ช่องขวาระหว่างรัฐเดชและก็วรายุทธครับ มาดูครับท็อปรถถังครับ มีการ challenge เกมเสิร์ฟของชัชนันลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ ไม่ฟาวล์ครับลูกนี้ครับ สิบห้าเท่าครับ โอ้โหแล้วเดชเสิร์ฟไปลูกนี้เปิดเสิร์ฟมากพี่ฟิว โอ้โห จิรศักดิ์ผักบัวเงิน เปิดแม่นมากกับลูกนี้ครับแล้วเดชเสิร์ฟลูกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าดีมากๆเลยครับ เอาเลยครับและชิงจังหวะขึ้นมาก่อนเลยครับตะกร้อเข้า
สิบห้า
ช็อตฟิลจะตะกร้อเข้า ลูกนี้ครับทางฝั่งราชนาวีอามาเน่ครับ
สิบห้า
สิบหก ต่อสิบห้าครับ ดูเกมเสิร์ฟลูกนี้แล้วช่องนี้เปิดครับปรเมศยกขึ้นมาให้กับวรายุทธแล้วยังไงครับพระเดชเปิด ปรเมศยกซ้ายขึ้นมาล้นๆลูกนี้เอาตัวรอดได้ครับ
ได้แต้ม
ไปยืนหน้าที่ไม่ถนัดพอดีแล้วยกด้วยเท้าซ้ายครับลูกเมื่อสักครู่นี้ครับปรเมศสิริสวัสดิ์ เอาเลยครับมาอยู่ที่คนนี้เลยครับรัฐเดชน้อยเจริญครับ
เท่า
จะสามารถปิดเซตนี้ได้ไหมครับสิบหกเท่าครับ แล้วเกมเสิร์ฟลูกนี้เชียร์เปิดยกขึ้นมาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับโอ้ เสิร์ฟดีมากแล้วครับ แต่ต้องชมครับวุฒินันท์คำสนอครับดีกว่าครับ เปิดลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ เซตที่หนึ่งของทีม A ครับเป็นของราชนาวีครับ นี่ครับพี่ไฝครับนิพัฒน์วงศ์ประเสริฐครับแล้วก็พี่ชัดครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งทีมราชนาวีมาเน่ชนะด้วยคะแนนสิบหกต่อสิบหกนักกีฬาพักครับ
จิรศักดิ์ผักวงเงินชัชนันท์สุวรรณรัตน์ แล้วก็วุฒินันท์คำสนอครับ